ความยิ่งใหญ่ปฐมภูมิในทุติยภูมิ ประสบการณ์ของผมในการดูแลลูกชาย การศึกษา การรับรู้ และการอ่านสิ่งพิมพ์ว่าด้วยความสำเร็จ ประสบมวลรวมเป็นประสบการณ์ใช่เลยในชีวิต เมื่อองค์ประกอบทุกอย่างหล่นเข้าที่เข้าทางพร้อมเพรียงกัน ผมตาสว่างมองเห็นผลกระทบรุนแรงของจรรยาบรรณบุคลิกภาพ และเริ่มเข้าใจสิ่งที่แอบแฝงซ่อนเร้น ที่บ่อยครั้งไม่อาจจะระบุหรือยืนยันได้ของปรัชญา แต่การแก้ปัญหาด่วนทันเหตุการณ์อย่างรวดเร็ว ที่ห้อมล้อมตัวเราอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ช่างมีความขัดแย้งกับแนวคิดความคิดที่ผมมีความเชื่อว่าถูกต้อง เรื่องราวต่างๆสอนสั่งให้เรารู้จักปลูกฝังคาครั้งที่เรายังเล็ก ที่อยู่ในช่วงของความแก่นแก้วแสนสนถือเป็นค่านิยม ความเข้าใจ ลงสู่ระดับลึกมองเห็นเหตุผลว่าทำไม ในระหว่างที่ทำงานหลายปีร่วมกันนั้น ผมได้ค้นพบแก่นแท้ที่ซ่อนอยู่ในใจของทุกคนระดับผู้คนทุกระดับชั้น เป็นเรื่องราวที่นำมาสอนและรู้ได้ถึงประสิทธิผล มักขัดแย้งกับเสียงที่สอนสั่งดังอยู่ข้างใบหูของเรา ผมมิได้เสนอแนะว่าองค์ประกอบของจรรยาบรรณบุคลิกภาพ เช่น การปรับปรุงบุคลิกภาพให้งดงาม การฝึกอบรมทักษะการสื่อสาร การร่ำเรียนเรื่องกลยุทธ์การโน้มน้าวใจ และการปรับเปลี่ยนความคิดให้เป็นบวก แม้ว่าไม่มีประโยชน์เอาเสียเลย แต่ในทางตรงข้าม บางครั้งองค์ประกอบก็นำไปสู่ความสำเร็จไม่เหมือนกัน ผมเชื่อเช่นนั้น แต่ว่าไปแล้วความสำคัญที่อยู่ในระดับรองลงไปไม่ใช่ระดับปฐมภูมิ แต่อาจเป็นไปได้ในการดึงพลังงานมนุษย์มาสร้างให้สูงเสียดฟ้า บนรากฐานที่บรรพชนได้ทอดทิ้งไว้ให้ เราหมกมุ่นกับการก่อสร้าง จนเผลอไผลมองไม่เห็นรากฐานที่รองรับสรรพสิ่งที่กองสุมอยู่บนนั้น หรือเราไม่อาจพูดได้อีกอย่างหนึ่งว่าเราเก็บเกี่ยวในสิ่งที่ไถหว่านมานานนัก จนบางทีเราอาจลืมไปแล้วว่าความจำเป็นของการไถหว่านเพาะปลูกคืออะไร ผมพยายามที่ใช้กลยุทธ์แผ่ขยายอิทธิพลต่อมนุษย์ หรือกลมายาเล่ห์ลวงชี้แนะให้ผู้อื่นทำตามที่ผมต้องการปรารถนา ผมต้องการให้ผู้อื่นมีแรงจูงใจในการทำงาน ชื่นชอบเพื่อนร่วมงานรวมไปถึงตัวของผมเองด้วย ในขณะที่คุณลักษณะของผมเสื่อมทรามจำกัดความได้เพียงเล่ห์ลวงและไร้ซึ่งความจริงใจ แต่ในระยะยาวผมไม่อาจที่จะประสบความสำเร็จได้ เพราะการหลอกลวงนั้นก่อให้เกิดความระแวงแคลงใจในทุกๆคน ในทุกอย่างที่ผมทำ ไม่ว่าจะใช้เทคนิคสานสัมพันธ์ หรือการชักใยโน้มน้าวจิตใจ ล้วนแต่ไม่มีข้อแตกต่างแต่อย่างใด ไม่ว่าผมจะพยายามสรรหาถ้อยคำพูดที่ฟังแล้วละลื่นหู หรือมีเจตนาดีมากน้อยสักแค่ไหน หากเมื่อไหร่ที่ไร้ซึ่งความไว้วางใจเสียแล้ว ถ้าหากว่าเราไม่มีรากฐานความสำเร็จที่ยั่งยืนคืบคลานเข้ามา จะมีเพียงแต่ความดีงามเท่านั้นที่เปรียบเหมือนเทคโนโลยีเทคนิคนำไปพัฒนาชีวิตให้รุ่งเรืองในการทำงาน การที่พยายามจะจดจดจ้องเล็กเพ่งเล็งเทคนิคต่างๆแทบไม่ต่างไปจากการติวเข้มเพื่อเตรียมตัวสอบ บางครั้งเราอาจสอบผ่านได้คะแนนดีเยี่ยม แต่เราไม่แลกมากับการเรียนอย่างหนักวันแล้ววันเล่า เราอาจไม่แตกฉานในสาขาวิชานั้นๆ เพราะเราไม่สามารถที่จะพัฒนาสติปัญญาของเราให้เท่าเทียมกับผู้อื่นได้ เราลองคิดและมองดูสิว่าจะพิลึกพิลั่นขนาดไหนหากเราใช้วิธีเร่งรัดในการทำไร่ทำนาจนลืมที่จะลงกล้าในช่วงฤดูใบไม้ผลิ และดีดสีตีเป่าในช่วงฤดูร้อน ทั้งที่เราเพิ่งจะติวเข้มเร่งรัดให้ผลผลิตในฤดูใบไม้ร่วงและเก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนที่หิมะจะโปรยลงมาในฤดูหนาว ไร่นาเป็นระบบธรรมชาติที่เราต้องร่วมมือลงแรงจำเป็นต้องผ่านกระบวนการเจริญเติบโต หากไม่มีการไถหว่าน ไม่มีการเก็บเกี่ยวเกิดขึ้นซึ่งในธรรมชาติไม่เคยมีทางให้เราเลือกมากนัก หลักการนี้เป็นจริงที่แท้แท้ในพฤติกรรมมนุษย์และในความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลถือเป็นระบบธรรมชาติที่มีรากฐานบนกฎเกณฑ์แห่งการเก็บเกี่ยวเช่นเดียวกัน ในระยะสั้นระบบสังคมจอปลอมเช่นโรงเรียนคุณอาจจะได้เลื่อนชั้นถ้าคุณรู้วิชารู้วิธีชักใย บิดดัดข้อกำหนดมนุษย์ที่เขียนขึ้นมาเรียนรู้วิธีอ่านเกมให้ออก ในการพบปะคราวเดียวหรือในความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลระยะสั้น คุณอาจใช้จรรยาบรรณบุคลิกภาพกลบเกลื่อนเอาตัวรอดไปได้ สร้างความประทับใจด้วยเสน่ห์และทักษะเชิงสังคม และเสแสร้งทำเป็นสนใจงานอดิเรกของคนอื่น คุณอาจเลือกเทคนิคด่วนง่ายมาใช้ในการได้ผลระยะสั้นแต่คุณลักษณะทุติยภูมิไร้ค่าคุณค่ายั่งยืน ในความสัมพันธ์ยาวนานในท้ายที่สุด หากไม่มีบูรณภาพล้ำลึกไม่มีคุณลักษณะงามเป็นแก่นซ่อนในตัวปัญหาท้าทายในชีวิตจะเปลือยมูลเหตุจูงใจแท้จริงให้ปรากฏความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลล้มเหลวไม่เป็นท่าจะเข้ามาแทนที่ความสำเร็จแสนสั้น คนจำนวนไม่น้อยประสบความสำเร็จทุติยภูมินั่นก็คือได้รับการยอมรับในสังคมว่ามีฝีมือแต่ถ้าไม่มีความยิ่งใหญ่ดีงามปฐมภูมิในคุณลักษณะกำกำกับตนเสียแล้ว ไม่ช้าก็เร็วเราจะเห็นตัวตนที่แท้จริงปรากฏในความสัมพันธ์ระดับยาวทุกครั้งไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมวัยในธุรกิจคู่สมรสเพื่อนหรือเด็กที่ย่างก้าวสู่วิกฤตเอกลักษณ์ในวัยรุ่นจะมีก็แต่คุณลักษณะเท่านั้นที่จะป่าวประกาศให้ได้ยินชัดหูที่สุด จากคำกล่าวของอีเมอร์สันที่ว่า ในยามที่ท่านตะโกนเสียงดังกรอกหูฉันฉันไม่ได้ยินสิ่งที่ท่านพูดแล้วก็แน่นอนมีหลายสถานการณ์ผู้คนที่มีคุณลักษณะงดงามขาดซึ่งทักษะการสื่อสารมีข้อบกพร่องและทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างกัน ซึ่งกันและกันด้อยคุณภาพได้มากแต่ผลกระทบไม่เลวร้ายสักเท่าไหร่ เป็นเพราะเป็นเพียงผลกระทบทางทุติยภูมิ ในการวิเคราะห์ส่งท้ายตัวตนของเราสื่อสารได้ชัดเจนกว่าคำพูดหรือการกระทำเราทุกคนทราบข้อนี้ดีมีคนบางคนที่เราวางใจได้เต็มที่ พอเราเรารู้จักคุณลักษณะเขาดีจะพูดคล่องหรือไม่ก็ตามจะมีเทคนิคสานสัมพันธ์ระหว่างบุคคลหรือไม่ก็ตามไม่ใช่สาระสำคัญเราเชื่อใจวางใจและทำงานร่วมกันจนประสบความสำเร็จที่ดียิ่ง อำนาจแห่งกรอบความคิด เจ็ดอุปนิสัยสำหรับผู้ทรงประสิทธิผลยิ่งรวบรวมหลักการพื้นฐานของประสิทธิผลของมนุษย์อุปนิสัยพื้นฐาน อุปนิสัยปฐมภูมิแทนค่าหลักการเที่ยงตรงภายในที่เป็นรากฐานของความสำเร็จและความสุขยั่งยืน ก่อนที่เราจะศึกษาทำความเข้าใจอุปนิสัยเจ็ดข้อเราจำเป็นต้องเข้าใจกรอบความคิดของตัวเราและวิธีที่จะปรับเปลี่ยนกรอบความคิดเสียก่อน ทั้งมันจรรยาบรรณคุณลักษณะจรรยาบรรณบุคลิกภาพเป็นตัวอย่างของกรอบความคิดทางสังคมคำว่ากรอบความคิดมาจากภาษากรีก เดิมทีนิยมใช้ในแวดวงวิทยาศาสตร์ ปัจจุบันนำมาใช้ในแพร่หลายในบทสนทนาทั่วไป ความหมาย ความหมายก็คือทฤษฎีการรับรู้ การอนุมาน หรือกรอบอ้างอิง ความหมายทั่วไปก็คือวิธีเรามองโลก ไม่ใช่การมองด้วยเห็นด้วยตา แต่หากเป็นการรับรู้ทำความเข้าใจ และการตีความ หากจะเข้าใจให้ถูกต้องตรงกัน หนทางที่ง่ายที่สุด จะเป็นการเข้าใจกรอบความคิดก็คือ มองว่าเป็นแผนที่ เราทุกคนทราบกันอยู่แล้วว่าแผนที่ไม่ใช่ดินแดน แผนที่เป็นเพียงกรอบอ้างอิง ชี้เห็นจุดบางจุดในดินแดนเท่านั้น นั่นคือไม่ใช่ของจริง เป็นเพียงทฤษฎีคำอธิบายหรือต้นแบบของอะไรสักอย่าง สมมติว่าคุณต้องการเดินทางไปจุดใดจุดหนึ่งกลางมหานครชิคาโก แผนที่ของถนนมหานครจะช่วยได้มาก ที่จะพาคุณไปยังจุดหมาย แต่ถ้าคุณได้แผนที่ผิดเมือง ก็ผิดพลาดจากการพิมพ์ แผนที่เมืองอื่นที่ตีตาว่าชิคาโก แต่แท้จริงแล้วเป็นแผนที่ของดีทรอยต์ เพราะที่จะวาดภาพความสับสนวุ่นวายขนาดหนักได้ไหม ในตอนที่พยายามเดินไปสู่เป้าหมาย คุณอาจจะปรับปรุงแก้ไขพฤติกรรมของตน ทำงานให้หนักขึ้น ขยับยิ่งขึ้น เร็วยิ่งขึ้น แต่ความอุตสาหะจะประสบผลสำเร็จเพียงแค่พาคุณไปผิดที่หลงทางเร็วขึ้นเท่านั้น คุณอาจปรับปรุงทัศนคติหรือเปลี่ยนความคิดเชิงบวกเสมอ แต่คุณก็ยังไม่บรรลุเป้าหมาย เพราะกรอบความคิดของคุณไม่ใช่ของแท้ ประเด็นของเรื่องคือหากเรายังหลงทาง ปัญหาพื้นฐานไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทัศนคติหรือพฤติกรรมของคุณ ประเด็นของเรื่องอยู่ที่แผนที่ผิด ถ้าคุณได้แผนที่ถูกต้องของชิคาโก หลังจากนั้นความขยันหมั่นเพียรจะถือว่ามีความสำคัญ และหลังจากนั้น ถ้าจะผ่านพบอุปสรรคชวนวุ่นวายสับสนใจ ทัศนคติจะชี้ขาดได้ แต่เรื่องแรกและเรื่องสำคัญที่สุดก็คือ จะคงอยู่ที่ความเที่ยงแท้ถูกต้องของแผนที่ เราแต่ละคนมีแผนที่หลายแผนที่อยู่ในหัว อาจแบ่งได้เป็นสองประเภทคือ แผนที่วิถีหรืออยู่ในความเป็นจริง และแผนที่วิถีที่ควรจะได้เป็นหรือค่านิยม เราตีความประสบการณ์ที่เราเจอด้วยแผนที่ในใจ เราไม่ค่อยตอบแทนความเที่ยงแท้ เราไม่ตระหนักไปด้วยซ้ำว่าเรายึดแผนที่ในใจเป็นหลักอ้างอิง เราเพียงแค่อนุมานว่าวิถีที่เรามองเห็นอยู่จะเป็นวิถีที่ควรจะเป็น ทัศนคติและพฤติกรรมของเรางอกเงยมาจากการอนุมานเช่นนี้ วิธีที่เรามองเห็นรากฐานความคิดและวิธีกรรม ก่อนจะก้าวไกลไปมากกว่านี้ ผมขอเชิญให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์เชิงอารมณ์และเชิงสมอง ปลีกเวลาสักสองสามนาทีดูภาพในหน้าถัดไป ดูภาพในหน้า สี่สิบสี่ และอธิบายว่าคุณมองเห็นสิ่งใด คุณเห็นภาพสตรี อายุสักเท่าไหร่ เขาหน้าเป็นยังไง แต่งตัวเช่นใด คุณสวมบทบาทในการมองเห็น แบบไหน คุณอาจบรรยายว่าสตรีในภาพที่สอง อายุรวมยี่สิบห้าปี หน้าหวาน สวมอาภรณ์ทันสมัย จมูกเล็กจิ้มลิ้มพิมพ์เพา ถ้าคุณเป็นหนุ่มโสดคุณคงอยากชวนเธอออกเดท หากคุณอยู่ในธุรกิจค้าปลีก คงอยากติดต่อเธอเป็นนางแบบแฟชั่น จะเกิดอะไรถ้าผมบอกคุณว่าคุณเป็นฝ่ายผิด สตรีในภาพอยู่ในช่วงวัย หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปี หน้าเศร้า จมูกโต เป็นแม่เฒ่าชัดๆ ฝ่ายใดถูก งั้นกลับไปมองภาพอีกครั้ง คุณมองเห็นหญิงชราหรือไม่ ถ้ายัง ลองมองใหม่จนเห็น คุณมองเห็นจมูกขนาดมหึมานั่นไหม โอเค เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะช่วย อธิบายให้นะครับ คือ สตีเฟนคอรีเนี่ยเขาเคยทำการทดลอง โดยการให้นักศึกษาเนี่ยดูภาพของหญิงชราและภาพของหญิงสาว จากนั้นให้ดูภาพที่เป็นภาพของหญิงชรากับหญิงสาวรวมกัน ฝ่ายที่มองเห็นภาพภาพไหนก่อนก็จะมองว่าภาพที่ตัวเองเห็นอยู่ขณะนั้นเป็นภาพเดียวกับที่ตัวเองได้รับก่อนหน้านี้ ก็คือ หากเราเห็นหญิงชราก่อนแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นภาพนี้เป็นหญิงชรา แต่เราเป็นเห็นเป็นหญิงสาวอ่อนเยาว์เราก็จะเห็นเป็นเหมือนที่เราเห็นอยู่ตอนก่อนหน้านี้ วิธีแก้ไขปัญหา ของสิ่งนี้เหมือนการแก้ไขปัญหาของกรอบความคิดที่เราจะเอาพื้นฐานของเราเนี่ย หรือ norm หรือ norm society norm เนี่ยหรือกรอบความคิดเดิมๆเป็นหลักเป็นพื้นฐานหลัก และจะเถียงไว้จนเต็มที่ วิธีแก้ไขคือเราต้องค่อยอธิบายกันและกันเมื่อในนักศึกษาที่ คุณสตีเวนคอรีทดลองเนี่ย เขาก็จะมีการ ถกเถียงกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้แล้วถกกันด้วยเหตุผลจนกระทั่งปรับความเข้าใจกันได้ที่จริงตอนเริ่มต้นมีโอกาสที่มีคนจะเห็นทั้งสองภาพและไม่ถูกชักจูงโดย กรอบความคิดแต่ว่าคนประเภทนี้มีน้อยมาก ดังนั้นเราจึงเป็นคนประเภทนี้นะครับ เหมือนที่สตีเวนคอรีเปรียบเทียบว่า มีคนแค่หนึ่งใน สตีเฟนคอรีเขาเปรียบเทียบไอ้ภาพนี้เป็นกรอบอ้างอิงเขาใช้ในเอาไปงานเอาไปงานสายอบรมผู้คนบ่อยครั้ง และเขาเชื่อมั่นว่าการเอาภาพสาธิตเนี่ยสามารถสะท้อนให้ถึงกรอบแนวความคิดอันเป็นต้นกำเนิดของทัศนคติและพฤติกรรม เราไม่อาจจะทำสิ่งที่อยู่นอกกรอบความคิดได้จนกว่าเราจะเปลี่ยนกรอบความคิดนั้น แล้วก็ในบทถัดไปนะครับเราจะมาพูดกันถึงกันเรื่องการเปลี่ยนกรอบพลังแห่งการเปลี่ยนกรอบความคิดครับขอบคุณครับ